ก็ อ่าก็ขอสวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมชื่อเกม <laughs> อ่ะโทษทีนะครับที่ลืมชื่อเกมนะครับ ก็เอ่ออ่ะไปชื่อเกมมาไว้ฮะ เออมันสอนอะไรอีกเนี่ยเออไม่ไม่ไม่เล่นโหมดเนื้อเรื่องอ่ะไม่ไม่เล่นอ่ะ ใช่ไหม ฉันไม่เล่นฉันไม่เล่นฉันไม่เล่น ไม่ไม่ไม่โอเคโอเคโอเค ทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นในเกมอ่ะแปะชื่อไว้แล้วใช่ไหมโอเคงั้นไม่พูด โอเคก็ ก็จะเป็นเกมแนว Speed Drifter ของทางเกาหลีนะครับ แต่ว่าก็มาลงใน Play Store ไทยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรถกันหน่อยดีกว่า ว่าเราจะเอารถอันไหนกันดี อันนี้เนี่ยแหละ เอาเอาอันเดิมเนี่ยแหละแค่นี้ได้แหละ โอเค ทุกคนอย่าไปดู เอ่อบทจะอันดับยังไม่ปลดหรอกบทโอเคเดี๋ยวหมวดคลาสสิกแล้วกันอย่าไปดูในเกมกันเลยนะครับ ไปกันเลย เจอห้องแล้วทุกคน โอเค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  วันนี้ก็เปลี่ยนแอปพลิเคชันในการอัดวิดีโอหน้าจอด้วยนะครับ ก็ <laughs> เท่าที่เห็นนั่นแหละครับ นั่นแหละสีม่วงชมพูนะครับ ก็เปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้ เพราะว่าอันเก่าก็ยังใช้ดีอยู่ แต่แค่อยากเปลี่ยนไง <laughs> อยากเปลี่ยนใช้อันนั้นมานานแล้ว มาแล้วครับ ก็จะเป็นเกม drift เหมือนกันเลย เห็นไหมมีคำว่า drift นะฮะ ก็เดี๋ยวเล่นกันเลย มาฉันจะแซงพวกแกเอง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอืม drift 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 เกมนี้ก็จะคล้ายๆ Speed Drift นะคะเพราะมันเป็นการ drift นะครับ แต่ว่าพวก over drift หรือว่า quick turn เนี่ย มันก็อาจจะไม่มีนะครับ ก็ต้องไปดูทิปในเกมนี้อีกรอบหนึ่ง คือผมเพิ่ง over drift ในเกม Speed Drift เป็น <laughs> วันนี้เลย เล่นเมื่อเช้านะครับ ก็ตอนนี้ก็จะอัดตอนดึกๆนะครับ เสียงอาจจะแปลกๆนะ ก็ไม่ไม่ไม่ต้องสนใจนะคะ คือตอนเช้ามันจะสดชื่นส่วนตอนดึกๆแบบเพลีย โอเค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 มามา ชุบชุบชุบ นัว ฉันจะต้องอยู่ที่หนึ่งให้ได้เลย อ๋อแล้วก็ความพิเศษของเกมนี้คือไนโตรมันขึ้นเองครับ นั่นเป็นสิ่งที่แปลก เออแต่ก็ดีแหละ แปลกแต่ดี โอ้ คือแบบการถ้าเกมนี้มันใช้ over drift ได้นี่คือแบบดีใจมากเลยเพราะว่า ใช้ดีมาก ลองหน่อยแล้วกันก็ไม่รู้ว่ามันจะได้จริงๆหรือเปล่าคิดไหมทุกคนมันไม่ได้ จริงๆผมก็ลองแล้วแหละ จะลองอีกรอบนึงว่าเออมันไม่ได้จริงๆหรอใช่มันไม่ได้จริงๆนะครับ ก็จะเล่นตามหลักสูตรเอ่อ Speed Drift เออเนี่ยแต่ quick turn อะ quick turn เนี่ยเหมือนกันนะฮะ คือการกดปุ่ม drift สองครั้งตอน drift เสร็จนะคะ ในเกมนี้จะเรียกว่าเออไม่รู้สิ มันไม่เรียกอ่ะ มันไม่เรียกให้ โอ้โห คนนี้อยู่ข้างหน้านี่เร็วจริงๆเลย ฉันจะต้องตามมันให้ทัน ฮึบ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  เออ โอ้โอ้ ถ้าเสียงแปลกไป ก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากแอปอัดวิดีโอหน้าจอมาคนละแอปกันนะครับ ก็ คือเหมือนช่องเก่าเลยชอบเปลี่ยนแอปบันทึกหน้าจอก็ไม่รู้ทำไม โอ้ย ตอนแรกก็กะจะใช้แค่ เอ เอส Screen Record แต่ว่า มาถูกใจตัวนี้เฉย คือไม่รู้ว่าทำไมมาถูกใจตัวนี้ได้ อุ๊ยอ่ะ จิบให้ถึงที่สุด เราจะตั้งค่าเอ้ย เฮ้ย เขาเส้นชัยเร็วจัง เอ้ย เยี่ยม เขาเส้นชัยกันอยู่ในอันดับที่สองนะครับ ก็อย่าไปดูตาต่อไปกันเลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเคทุกคนได้เป็นแบบสองดาวนะครับ
ไปกันเลย
ก็แมปนี้บอกเลยว่างงครับ เพราะเคยเล่นไปแค่ครั้งเดียว ดี โอเค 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 มา อู้ โอเค โอเค มามามา คนเก่งทั้งนั้นแน่เลยอะ มา เทอร์โบตอนเริ่ม ชิบ โอ๊ยอืม ทางเมื่อกี้มันก็ไม่นับว่าลัดนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นทางที่ดีอยู่แหละ ทางที่เขามากันเมื่อกี้นะ แต่ไอ้ที่ทางที่ผมมาเนี่ย มันก็เป็นทางลัดที่เขาบอกว่ามันลัด แต่สำหรับผมไม่คิดว่ามันลัดเลยนะ ไอเรือเมื่อกี้มันขยับได้ เราขยับมันเองได้นะครับ แต่ว่ามันขยับให้เราให้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมันแล้วกัน ก็ให้มันขยับให้พอ โหเขาไปไกลแล้วอะ แต่เขาเส้นชัยทันไหมเนี่ย คือตอนแรกผมไปวนรอบเอ่อวงเวียนตรงนั้น เอ้ยไม่ใช่ข้างหน้านะผมนะ ไม่ใช่สิมันเป็นสามเหลี่ยมอะผมไปวนตรงนั้นเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เวลาเราชนรถเนี่ยมันก็จะมีปฏิกิริยาด้วยนะฮะ ซึ่งไม่รู้มันจะเกิดปฏิกิริยาทำไม คือรถเราจะเด้งทุกคน แล้วพอรถเด้งอะ เสียการควบคุมอีก เอ้ยจุ๊บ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 มา มาทาง เห็นไหมทุกคนทางมันก็ใกล้เหมือนกันอ่ะ ตกไปก็ได้เลี้ยวก็ได้ การเลี้ยวเนี่ยจะได้ในตัวอีกสักหลอดหนึ่งนะคะ ถ้าเราถ้าเราดิฟ เร็วนะ เราจะต้องอยู่ที่สองสิ ไม่ใช่ที่สามโง่อย่างนี้ เราไม่ควรอยู่ที่สามทุกคน มันไม่ มัน มันรู้สึกไม่ดี คือ ไป ไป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  ชึบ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 ไอ้รถเนี่ยน่ารำคาญสุดชอบบังซะด้วย เห็นไหมทุกคน มันมีปฏิกิริยาอย่างนี้นั่นแหละ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมรถเสียการควบคุมอย่างนี้ล่ะ โอ้ล้มเหลว อืม ทำไมเครื่องมันแหลกอย่างนี้เนี่ย โอ้โห อืม ไป วุ้ยแหลกมากเลยทุกคนเมื่อกี้ ผมรู้แล้ว มีตัวช่วย เดี๋ยวผมจะบูทให้ดูนะครับ มา มาสแกนแรมกันทุกคน นี่เห็นไหมครับทุกคน มันจะ นี่เร่งความเร็วนะครับ จะ กำลังปิดแอปที่อยู่เบื้องหลังแอปทั้งหมดที่เห็นบนหน้าจอนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ เห็นไหมแอปเราก็ด้วย อืม เพิ่มแรมเรียบร้อยนะครับ แล้วต่อไปก็ลบไฟล์ขยะไม่เคย งั้นมาลบกันครับทุกคน โอ้โห ดูไฟล์ขยะผมสิ อย่างเยอะเลย โอ้โห คือเครื่องผมก็ใช้พื้นที่เยอะ ก็ไม่รู้ว่าใช้ไปเยอะ เยอะมาก บอกเลย โอ้โห หนึ่งจุดสี่จิกเลยทุกคน มา เคลียร์ นี่ อย่างนี้เลยทุกคน มา ล้างไป หนึ่งจุดหนึ่ง จิก และสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือการเร่งความเร็วเกมนั่นเอง เดี๋ยวซอสักแมนไม่อยู่แล้ว แป๊บนึงนะทุกคน โอเค การเพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มเกมนั้นกันหน่อยดีกว่า เพื่อให้เกมนั้นมันลื่นนั่นเอง มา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 อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย หา เออเออ หาไม่เจอทุกคน หาไม่เจอ ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องเพิ่มจบ <laughs> โอเค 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 และอีกอย่างนึงก็คือการลดอุณหภูมิ เวลาเราเล่นเครื่องนานๆ อุณหภูมิก็จะสูงนะครับ นี่อุณหภูมิคือ สามสิบเจ็ด อุณหภูมิปกติถือว่าดีแล้วนะครับ ต่อไปก็สแกนไวรัสกันหน่อยดีกว่า เผื่อเราจะมีไวรัสในเครื่องนะครับ เดี๋ยวสแกนกันเลย มา เร่งความเร็ว เสร็จแล้วทุกคน ไม่พบข้ออันตราย โทรศัพท์ผมดีจริงๆ สำหรับคนที่อยากโหลดนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ อ่า ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะ มาขายของต่อท้ายนะ ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย Facebook เจ๊